ที่ท้าทายแล้วก็อีกหนึ่งการทำงานที่อยากจะนำความรู้ที่ได้จากบางพระมาถ่ายทอดให้กับตำบลหนองไผ่แก้วเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ตื้นตันนะคะแล้วก็ เหมือนพูดอะไรไม่ค่อยออกนะคะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะในส่วนของ ท่านนายกวิบูลย์นะคะที่ได้ให้โอกาสนะคะตัวดิฉันเองได้เข้ามาทำหน้าที่ในฐานะปลัดเทศบาลตำบลหนองไผ่แก้วนะคะขอบคุณคณะผู้บริหารแล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณนะคะเทศบาลตำบลบางพระนะคะที่ได้มีโอกาส ได้อยู่และสัมผัสเรียนรู้งานต่างๆกับเทศบาลตำบลบางพระขอบคุณนะคะท่านผอ.พิสมัยขอบคุณท่านสมาชิกสภาเทศบาลที่มาทั้งสองท่านและทุกท่านนะคะขอบคุณท่านผอ.กองทุกกอง ท่านประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนแล้วก็น้องๆพนักงานเทศบาลตำบลบางพระทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมงานกันและวันนี้ก็มาส่งในเรื่องของการทำงานในตำแหน่งหน้าที่ใหม่นะคะแล้วก็ยังมีพี่ๆน้องๆจากมหาวิทยาลัยบูรพานะคะในส่วนของการศึกษาเรียนกันมาด้วยกันและขอบคุณกำลังใจนะคะจาก พี่ๆรปภ.3ขอบคุณท่านรองผู้กำกับจากบ่อวินนะคะที่ได้เดินทางมาเป็นกำลังใจ
จ้า
ที่สำคัญนะคะในวันนี้ดิฉันได้มีโอกาส
ฮะ จ้ะ
ได้เข้ามาทำหน้าที่ปลัดเทศบาลตำบลหนองไผ่แก้วนะคะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆน้องๆชาวตำบลหนองไผ่แก้วทุกท่าน
เลี้ยวขวาเลยพอยูเทิร์นกลับมาเลย ยูเทิร์นกลับมาจ้ะ อย่าเพิ่ง มันสามสะพานไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นมันอีกสะพานหนึ่งพอ
ดิฉันภาวนาตัวไว้แล้วนะคะว่าการทำงานของดิฉันนั้นเป้าหมายก็คือ
อีกสะพาน
ประโยชน์ของพี่น้องตำบลหนองไผ่แก้วนะคะที่จะทำ
อ่าพอใช่ใช่เลยไปจ้ะจะบอกว่าถ้าเกิดเลย
ในภารกิจหน้าที่ของปลัดเทศบาล ที่จะทำให้พี่น้องในชุมชนทั้ง3ชุมชนและกลุ่มชุมชนต่างๆคณะกลุ่มบุคคลอื่นๆที่เข้ามานะคะในส่วนของเทศบาล
มีเลยไปอีกเลยไปอีกเลยไปอีก
ก็ทำหน้าที่เต็มที่ค่ะแล้วก็มีความ
ใช่ไม่หนูจะบอกว่า ลงมาเนี่ยจะเป็น
มุ่งมั่นแล้วก็
อ่า
จริงใจที่จะทำในภารกิจต่างๆอย่างที่ท่านนายกวิบูลย์ได้บอกว่าเทศบาลหนองไผ่แก้วเป็นหนึ่งเดียวตัวดิฉันเองก็ชอบในความเป็นหนึ่งเดียวในการขับเคลื่อนเป็นกำลังรวมกันเป็นหนึ่งพลังนั้นไปได้ไกลกว่านะคะในส่วนของวันนี้ก็ คงจะ ต้อง บอกความรู้สึกจริงๆเลยว่า ความอบอุ่นที่ได้นะคะจากตัวท่านนายกเองจากทางคณะ สมาชิกสภาเทศบาลที่ได้มาต้อนรับในวันนี้ดิฉันจะ ตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะทำงานในหน้าที่อย่างเต็มกำลังและความสามารถที่มีอยู่นะคะก็คงจะ ไม่ได้พูดเยอะนะคะ ขอให้ดูวิธีการทำงานแล้วก็การปฏิบัติงานในหน้าที่ปลัดเทศบาลหนองไผ่แก้วที่สำคัญนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องชาวตำบลหนองไผ่แก้วด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆและผู้บริหารของเทศบาลตำบลบางพระที่วันนี้ได้ให้ความรักความเมตตานะคะ ส่งนะคะรองปลัดไม่ได้มาทำงานในหน้าที่ปลัดเทศบาลนะคะก็สิ่งที่ประทับใจต่างๆ ในส่วนของการทำงานกับเทศบาลตำบลบางพระ ความรู้นะคะที่ได้รับจากเวทีที่เทศบาลก็จะขอนำกลับมาใช้ต่อยอดให้กับที่เทศบาลตำบลหนองไผ่แก้วนะคะ ในภารกิจที่ทำในฐานะปลัดเทศบาลนะคะ ขอบคุณค่ะ